น้ำเชี่ยว เดี๋ยวนะ แป๊บเดียว น้ำมันเชี่ยว ติดเตียง
เดี๋ยว นี่ไปส่งโรงพยาบาลก่อน ไม่ ก็ผู้ป่วยติดเตียง
ติดเตียง เราไม่มีบอส ไปส่งโรงพยาบาลก่อน เดี๋ยวมา ครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อน โอ้ มีสายสลิงข้างหน้านู่น
ได้ตัวครับ โอเค โอเค
ได้เกียร์ดิ นู่น นู่น ต้องไปทางนู่น ใต้มัน
ยกได้ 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 เออ ยกได้ ยกได้ ยกได้
ไม่ เดี๋ยวมันเกี่ยวไม่ทัน ต้องไปไกว ไล่ไกว
เอา ใช่ครับ ใช่
โรงพยาบาลยังไงไหม
นั่น โรงพยาบาลนั่น ติดไอ้แดงเหลือง นี่โรงพยาบาล ระวัง ระวังรถกันนะ เนี่ยคือโรงพยาบาลเนาะ ข้างหน้าขวามือ นั่นแหละโรงพยาบาล เนี่ยโรงพยาบาลครับ ประตูมันมี นั่นมีประตูเข้าทางนู้นน้อง ที่ได้กล้วยมากๆ อะไร